ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาสร้างลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ โดยปกตินะคะบางทีการสั่งงาน เราอาจจะต้องส่งงานทางไลน์ ทาง อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่นอีเมลนะคะ ซึ่งจะต้องมีลายเซ็นของเราติดไปด้วย เรามาสร้าง ลายเซ็น วันนี้จะสร้างลายเซ็นใน EXCEL นะคะ ขั้นตอนแรก เรา สร้างลายเซ็นในกระดาษเปล่าก่อนนะคะ เซ็นลายเซ็นในกระดาษเปล่า แล้วก็ถ่ายรูปภาพเซฟไว้ในเครื่องคอมหรือว่าสแกนไว้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปเลือกรูปลายเซ็นของเรานะคะ ที่ Insert นะคะ Picture นะคะ This Device นะคะ เลือกลายเซ็นที่เราบันทึกไว้ Insert เข้ามานะคะ ก็จะได้ลายเซ็นเข้ามาแล้ว แต่สังเกตนะคะ ลายเซ็นที่เราได้มันจะเป็นลายเซ็นแบบทึบอยู่ ซึ่งเราต้องทำการทำให้เป็นโปร่งแสงนะคะ วิธีการทำโปร่งแสงก็ไปที่ Picture Format นะคะ Remove Background นะคะ สังเกตก็จะเป็นภาพไฮไลท์ ก็จะยังมีบางส่วนที่เราจะต้อง ทำการ Mark Area คือลบออกก่อนนะคะ แล้วก็ไปคลิกตรง Mark Area นะคะ ตรงดินสอแล้วก็มี ขีดสีแดงนะคะ แล้วก็นำมาติ๊กตรงช่อง Mark Area ตรงสีขาว พยายามลบสีขาวออก นะคะ ให้มันโปร่งแสงได้มากที่สุด โอเค เรียบร้อยแล้ว เรามาคลิกที่ Keep นะคะ Keep Change นะคะ เราก็จะได้ ลายเซ็นโปร่งแสงแล้วเรียบร้อย สามารถขยับได้ ตรงจุดต่างๆ ให้ไปอยู่ตรงจุดต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย ปรับให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อความสวยงาม แค่นี้เราก็ได้ลายเซ็นโปร่งแสงเรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งงานต่างๆนะคะ วันนี้ขอจบทริคเพียงแค่นี้ค่ะ